สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาเลาะห้วยเสนงครับ มาเลาะหาเบิงทงนาครับ มาเลาะหาเบิงธรรมชาติครับ นี่แหละครับ กับบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติครับ ทงนายามมื้อแลง นี่ครับ โอ้ ได้การเลยครับ โอ้ คัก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  บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย มาเบิงพระอาทิตย์ตกครับ <coughs> โอ้ ท้องฟ้าก็สวยนะครับ นี่เลยครับ ได้การ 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 โอ้ บรรยากาศดีมากๆ เลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ฝนตั้งเค้าแต่ว่าบ่ตกครับ มื้อนี้ฝนตั้งเค้าอยู่ แต่ว่าบ่ตก อ๋อ หม่องนี้เพิ่นห้ามเอารถมาจอดเนาะ แต่ว่าก็สิจอดได้ทางในครับ ทางในอาจสิจอดได้เนาะ ก็สิมีนะครับ เพิ่นก็รักษาความปลอดภัยนะครับนะ มียาม มีหยังนะครับ ครับ นี่ครับ นี่ละหม่องปล่อยน้ำครับ อยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หม่องปล่อยประตูน้ำ อันนี้นะครับ โอ้ สวยมากๆ เลยครับ ฟ้ามื้อนี้ครับ ฟ้ามื้อนี้สวยนะครับ นี่เลย สวยงาม สวยงามครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ของพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็เป็นของทุกๆ ท่านทุกคนนะครับ ที่มาท่องเที่ยวนะครับ ในจังหวัดสุรินทร์หม่องนี้นะครับ พี่น้อง นี่เลย มาฮอดกะสิเลี้ยวซ้าย ปึ๊บ มานี่ครับ ปึ๊บ สวยเด้ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ งามหลาย งามหลาย นี่ โอ้ ผู้คนก็เดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะครับ นี่เลยนะครับ นี่แหละ มาท่องเที่ยว มาถ่ายภาพนะครับ นี่ เอาไปนะครับ สำนักชลประทานที่ 8 นะครับ นี่นะ อีกฝั่งนี่ก็เป็นเนี่ยครับ นี่เลยพี่น้องเอ้ย คักแท้นะครับ โอ้ บรรยากาศดีเด้นี่พี่น้องเอ้ย สำนักชลประทานที่ 8 เนาะ โอ้ อยู่ห้วยเสนงนี่ก็มีพญานาคได้นี่ครับ มีพญานาค พญานาคเพิ่นก็มาเฝ้าอยู่นี่ล่ะ อยู่ห้วยเสนงนี่ล่ะครับพี่น้อง ครับ โอ้ ยามมื้อแลงบรรยากาศดีครับ โอ้ คนก็มานั่งเล่นอยู่พี้ตั๊วนี่เนาะ ทั้งมานั่งเล่นเนาะ ทั้งมาออกกำลังกายนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลง โอ้ คนหลายแท้เนาะนี่เนาะ โอ้ยคนหลายเถอะพี่น้องเอ้ยห้วยเสนง จังหวัดสุรินทร์คนหลายครับ ทั้งซ้ายทั้งขวามานั่งดีดกีตาร์มีเบิดครับ มาออกกำลังกายมานั่งดีดกีตาร์นะครับรถยนต์นี่เพิ่นให้จอดตารางเนาะครับ ส่วนแถวขั้นคู่นี่ทั้งขั้นคู่นี่เพิ่นก็ให้ คนมานะครับคนมาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจตอนนี้คนก็แตกออกมาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ แตกออกมาเที่ยวแตกออกมาเบิงนะครับ หม่องเที่ยวนะครับพี่น้อง นะครับ ก็ออกมาสัมผัสธรรมชาตินะครับหลังจากที่อั้นไปโดนเนาะพี่น้องเนาะ อั้นไปโดนนะครับก็มาสัมผัสธรรมชาติแต่ว่าล้านทั้งล่างนะครับเพิ่นให้จอดรถได้แล้วก็ นั่งกินข้าวนั่งเฮ็ดกิจกรรมได้นะครับพี่น้องนี่ ยาวเด้ความยาวของห้วยเสนงนี่กะ ยาวเติบเด้พี่น้องเอ้ยนี่ นะครับข่อยกสิถ่ายให้เบิ่ง ซ่าๆเนาะมื้อนี้เนาะอันนี้มอง หน้าสิมองดูดน้ำไปเฮ็ดน้ำประปาพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คลองส่งน้ำไปทางนี้เนาะ โอ้บรรยากาศยามแลงคักอีดีแต่ครับพี่น้อง สุดยอดของสุดยอดเลยตัวนี่เนาะ ห้วยเสนงนี่เนาะโอ้สุดยอดสุดยอด นะครับ โอ้แต่ว่าปีนี้น้ำก็เริ่มแห้งลงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ห้วยเสนงจังหวัดสุรินทร์นี่ครับ ปีนี้น้ำก็เริ่มแห้งลงไปอีกแล้วนะครับพี่น้อง นี่ล่ะ ยังมี พี่น้องทั้ง สุรินทร์นะครับแล้วก็พี่น้องต่างจังหวัดก็เดินทางมา พักผ่อนหย่อนใจโอ้ เห็นน้ำแล้วก็น่าตกใจเนาะพี่น้องเนาะห้วยเสนงของเฮาจังหวัดสุรินทร์คือแห้งแท้เนาะบัดนี้เนาะ แห้งแล้วสิพอบ่เนาะน้ำปีนี้เนาะพี่น้อง เบิ่งน้ำข่อยก็ได้นี่ ข่อยถ่ายให้เบิ่ง โอ้น้ำพี่น้องเอ้ยน้ำ แห้งได้นี่น้ำหน่อยได้นี่พี่น้องเอ้ย น้ำหน่อยลงโอ้มีฮอดร้านอาหารเนาะอยู่พี่เนาะ มีร้านอาหารด้วยนะครับพี่น้องโอ้ ครัวริมชนครับนี่ครัวริมชนพี่น้อง โอ้คนหลายเนาะครัวริมชน เปิดบริการแล้วนี่ครัวริมชน บรรยากาศนี่ริมห้วยเสนงนี่คักแท้เด้ครับพี่น้องเอ้ย ขับรถเล่นพักผ่อนหย่อนใจ นี่มองนี่โว้มุมโค้งนี่แห้งสวยพี่น้องเอ้ย มุมสวยสวยมุมงาม มุมงามๆนี่พี่น้องเนาะ โอ้มือนี้มามุมนี่พี่น้อง มาอีกฝั่งหนึ่ง มือก่อนก็ไปอีกฝั่งหนึ่ง โอ้น้ำสิพอบ่เนาะถ้าฝนบ่ตกหลายๆกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับโอ้นี่เลยครับ เอาโอเคอันนี้ร้านนี้ยังนี่ร้านบ้านนาพี่น้องเอ้ย โอ้คักแต่ร้านบ้านนาเนาะโอ้คนก็มาหลายเด้ คนก็มาเยอะอยู่ได้ร้านบ้านนานี่ครับทุกคนก็ ยังคงเดินทางมาเรื่อยๆนะครับนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าโอ้น้ำกะหน่อยลงเนาะปีนี้ก็ได้ โอ้สิบ่แรงอีกบ่ปีนี้เนาะปีที่แล้ว แรงอยู่นะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด อันนี้ก็เป็นร้านอาหารบ่หรือบ้านคนคืองามนะครับ ริมห้วยเสนงนะครับ อ่างเก็บน้ำนะครับเขื่อน ของจังหวัดสุรินทร์นะครับร้าน รัตนาปลาเผาอันนี้พี่น้องเอ้ย รัตนาปลาเผากะมีคนมาอยู่เด้นี่เป็นร้านเป็นล่วงจุบเจือเด้ ผักเด้โอ้ในการพี่น้องเอ้ย โอ้มาหาปลาก็มีเนาะน่ะเนาะกำลัง ทอดแหหาปลาก็มีพี่น้องเอ้ย ทอดแหหาปลาก็มี โอ้รถยนต์มาจอดอยู่โซนนี่เนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเอ้า ข่อยก็สิจอดอยู่โซนนี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นี่ล่ะทอดแหหาปลากันนะครับ โอ้ยสะล่อให้เพิ่นไปก่อน ไป ไปไปนะพี่น้องเนาะอ้าว ไปก็ขับไปเรื่อยๆนี่ครับ พักผ่อนหย่อนใจกันนะครับนี่ โอ้สบายสบายพี่น้องเอ้ย โอ้บรรยากาศยามแลงครับ ขี่ไปจนสุดเขื่อนผลต้านี่พี่น้องเอ้ย โอ้สวยดีสวยดี อากาศก็ดีดีท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งครับวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ อากาศดีมากๆเลยครับพี่น้อง นี่นะครับ ริมเขื่อนนะครับก็เป็นทุ่งนาเนาะครับ ริมเขื่อนก็เป็นทุ่งนาลงไปนะครับพี่น้อง โอ้ข่อยก็หาหม่องกลับรถกันในบาทนี่ กะสิขี่ไปจนสุดพุ่นละ โอ้ไอ้ห้องไอ้ห้อง ไอ้ห้องอยู่ท้ายรถ นี่ล่ะเดี๋ยวเด้อพี่น้อง โอ้ยาวอยู่ได้นี่ครับริมเขื่อนห้วยเสนง ยาวนะครับพี่น้อง ทางด้านขวาก็จะเป็นทุ่งนานะครับบรรยากาศทุ่งนามือนี้ฟ้าสวยๆครับ ฟ้าสวยๆตอนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฟ้าสวยมากนะครับ ทางขวามือเนี่ยครับมาปั่นจักรยานกับมีต้อนี่ ซุ่มแซวมานั่งคุยกันนะครับเว้าพื้นผู้บ่าวกันต้อนี่เนาะ เอ้ยเนาะงามแท้งามแท้ ครับเป็นบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติครับ แหล่งท่องเที่ยวที่พักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องชาว สุรินทร์แล้วก็ พี่น้องที่เดินทางมาเที่ยวที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับวิถีชีวิตของ อีกอันหนึงก็เห็นไซเบ็ดอยู่ต้านี่ นี่ มาใส่เบ็ดกันพี่น้องเลย โอ้มีร้านชายน้ำเนาะนี่เนาะ โอ้คนมาเที่ยวหลายแต่พี่น้องร้านชายน้ำ คนเริ่มมาแล้วต้านี่ร้านชายน้ำนี่เนาะ โอ้มีนางเป็น โอ้นางเป็นซุ่มไผ่ซุ่มมั่นตอนนี้เนาะร้านชายน้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ คัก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 พี่น้องเอ้ย นี่แหละผมขับมาจนสุดห้วยเสนงพอดี เอาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมครับ ถ้ามาเที่ยวทางจังหวัดสุรินทร์ก็อย่าลืมมาพักผ่อนหย่อนใจกันได้ที่นี่นะครับ ขอบคุณมากสวัสดีครับ